เราเคยผ่านการทำลายระบบสุริยะมาแล้ว มา เราจะมาทำลายห้องแล็บวิทย์กัน What the hell นี่มัน โอ้ โอ้ การปรับแรงโน้มถ่วง
ได้ bitch.
โอ้ ว้าว มึงยืนอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะ โคตร Amazing เลยว่ะ
เอากลับคืน อ๋อ มีให้เล่นด่านหลายด่านเลยนี่หว่า อ๋อ โอเค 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 เราเล่นด่านห้องวิทย์ก่อนก็แล้วกัน นี่คืออะไร What ทำลาย ทำลายให้หมดเลย ระเบิดธรรมดา ที่ต้องรอให้มัน นั่นแหละ เป็นระเบิดสลักนะ อ่ะ โยนแม่งเรื่อยๆเลยแล้วกันมา แล้วบายบาย บายบาย บายบายแน่นอน เครื่องกูนี่แหละบายบายแน่ แหละชิบหาย เจ๊นี่คืออะไรกันนะ ฮะ เหมือนไม้เลยอะ แปะระเบิดขวด มา ระเบิดแม่งให้หมดเลยอะ เผา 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 เผาให้หมด เผาให้หมด เผา เผาไป เผา อื้อหือ เละ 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 จังหวะนี้ห้องแล็บแม่งไม่ต้องมีทดลองอะไรแล้วน่ะ น่าจะเป็นหัวปี หัว เล็งที่หัวไว้ ตาย นี่มันเป็นหมวดหมู่กระสุน โอ้โห กราด กราด มีรีโหลดด้วย กราดยิงเอา กราดยิงแบบหนัง The Fast ตองอ่ะเหรอ หวังว่ามันคงจะไม่ทำให้ผมผิดหวังนะ ลอง อ๋อ มันยิงแบบกระจายลูกกระสุนนี่หว่า แต่มันดูไม่ค่อยหนักแน่นเลยนะ มันแบบ ถ้าเทียบกันแล้วแบบ มันยังแบบห่างชั้นกับเกมยิงปืนหลายๆเกมเลยอะที่ โอ้โห โอ้โห ยิงได้ไม่จำกัดด้วยแล้วมั้งเนี่ย โอเค เจอละ ผมว่าผมเจอแล้วคุณผู้ชม นี่คือสุดยอดอาวุธที่แท้จริง เกโต ไรเฟิลอะ เฮ้ย เกิน นี่คืออะไร เป็น เครื่องกูแหลก ดูดมันเข้าไป ดูดมันเข้าไป อื้อหือ เละไอ้เหี้ย โอ้โห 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 ดู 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 เละ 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 โอเค อันนี้ มาต่อไปเลย คือ ชูริเคนเหรอ นี่คืออะไร ก้อนหิน โอ้ เป็นก้อนหินปาแบบง่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะ ปาเข้าไปอ่ะ What ก้อนหิน อานุภาพรุนแรงจัด โอ้โห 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 แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว ไอ้ที่นี่ยังยืนชิว ยังยืนชิว โอ้ โอ้โห โอ้โห เหี้ยนะปลิวละ โอ้โห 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 นี่คือการกดหน้าที่หน้าจอรัวๆ โดยการเลือกช้อยไปที่ทอร์นาโด ผมว่าผมพอก่อนดีกว่าไหม รู้สึกว่าเครื่องจะไปแล้วนั่นเนี่ย